นิยายเรื่อง ปลายทางที่หัวใจบทที่ 7 ตอนกำมลาลงมาข้างล่างนั้น บิดาอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้ว เขาทำความประหลาดใจให้กับหล่อนมาก ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงกลับมาไวกว่าที่ได้บอก แต่อย่างไรก็ตามหล่อนก็เดินเข้าไปหาโน้มตัวลงจูบที่แก้มเขา กิริยาเช้านี้ยังดูเซ็งๆ แม้หล่อนพยายามฝืนให้แช่มชื่นมากแค่ไหนก็ตามที คนเป็นพ่อมองเห็นแต่แรก แต่มองข้ามไป เขาได้รับรายงานจากแม่บ้านแล้ว แน่ใจได้ว่าเมื่อคืนกำมลาน่าจะมีข้อวิวาทกับเพื่อน และนั่นเป็นเรื่องปกติ ลูกสาวเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเอง และเขาก็รักและตามใจ แม้จะมีคนเคยท้วงติงว่าการตามใจของเขามีส่วน แต่เพราะหล่อนเป็นลูกจากเมียที่เขารักมากที่สุด กว่าจะมีหล่อนได้นานนักหนากับการรอคอยการมีลูก และเมื่อกำมลาเป็นกำพร้า เขาก็ยิ่งทุ่มความรักให้กับกำมลามากมายทีเดียว และเท่าที่ตามตรวจตราดู เขาแน่ใจว่ากำมลาเพียงแต่เอาแต่ใจตัวเอง หล่อนยังมีสติในหลายเรื่องหลายประการ หล่อนยังคงเป็นเด็กดี ไม่มั่วสุม ไม่บ้าปาร์ตี้และไม่มั่วผู้ชาย หล่อนมีแค่แฟนและไม่ได้เกินเลยไปกว่านั้น บอกแล้วว่าเป็นลูกสาวคนเดียวเขาไม่ได้ปล่อยให้หล่อนเล็ดลอดผ่านตาสอดส่อง แต่เขาไม่ได้คิดจะขีดวงให้กับกำมลา เขายังเชื่อว่าหล่อนสามารถดูแลตัวเองได้ ที่จริงเรื่องอารมณ์ของกำมลานี้ เขาเป็นห่วงหล่อนอยู่เหมือนกัน เคยมีคนบอกว่าเขาน่าจะส่งหล่อนไปให้จิตแพทย์ตรวจดูอาการ เผื่อว่าหล่อนอาจจะสงบ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาว่ากำมลาไม่นิ่งเลย อย่างน้อยใจของหล่อนก็ไม่นิ่ง เขาเองไม่เข้าใจว่าหล่อนจะทุกข์อะไร เพราะหล่อนออกจะสมบูรณ์ แต่ผู้ใหญ่ที่เขานับถือบอกว่าเขามีเงิน และความสมบูรณ์ของวัตถุก็อาจจะช่วยได้ไม่พอ แต่เขาไม่มีโอกาสพูดให้หล่อนไปพบจิตแพทย์เท่านั้น เพราะเขาไม่รู้ผลของมันจะออกมาเป็นอย่างไร เขาเป็นฝ่ายเอ่ยทักทายลูกสาวก่อน ไม่มีรถแล้วจะไปเรียนยังไงเช้านี้ เพราะตอนลงมานี้หล่อนแต่งตัวชุดนักศึกษาลงมาด้วย หรือจะเอารถคันอื่น หล่อนเลื่อนเก้าอี้ออกนั่ง มีอาหารเช้ารออยู่ แล้วก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องรถนัก แท็กซี่ก็ได้ค่ะ ว่าแต่นายอ่ามไปจัดการเรื่องรถให้หรือยังคะ เมื่อคืนจนจะนอนแล้วเหมือนแกเพิ่งนึกได้หรือไรไม่รู้ ไปปลุกมาถามกับกบว่ารถจอดที่ไหน นั่นอาจจะเพราะตาอามคิดได้ว่ารถราคาแพงตอนนั้นหล่อนง่วงเสียจนไม่รู้ว่าเอากุญแจไปไว้ที่ไหน แล้วหล่อนก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะทำอะไรบ้างแม่บ้านก็ไม่กล้าเซ้าซี้กับหล่อนมากนักระวังระไวในอารมณ์ของหล่อนอยู่ว่าเป็นปกติหรือไม่ ไม่มีใครอยากเสี่ยงกับหล่อนเลยและกำมราก็ได้รู้จากนายโกมลเดี๋ยวนี้เองว่า รถนั้นนายอ่ำเอาไปเข้าอู่แล้วรายงานพ่อมาว่าจัดการเปลี่ยนแบตตามที่กบอยากได้แบตเตอรี่แบบไม่ต้องเติมน้ำกลั่น นายอ่ำโทรมารายงานแล้วเดี๋ยวสายๆคงจะเอารถกลับมาไม่รู้จะทันกบไปมหาวิทยาลัยหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะกบไปเองได้แท็กซี่มีถมไปเปลี่ยนแบตก็ดีนะคะเพราะนายอ่ำอายุเริ่มมากแล้วแกเริ่มหลงลืม เขาอยากจะบอกว่าลูกสาวทำไมไม่ดูแลเองตรงนั้น แต่พูดไม่ได้กลัวลูกสาวอารมณ์เสียรถของกำมลาน่าจะเป็นหน้าที่ที่หล่อนควรจะดูแลบ้างไม่ใช่ปล่อยปละละเลย เอารถอีกคันไปก็ได้ยังมีสำรองอีกคันไม่มีรถก็ดีนะคะดี บิดาทวนคำหน้างงๆ ตอนนี้กบไม่อยากขับรถนั่งแท็กซี่ก็สะดวก แต่คนเป็นพ่อห่วงใยลูกสาวเป็นนักหนาพยายามคะยั้นคะยอ เอารถสำรองไปหรือหากไม่ชอบคันนั้นเอารถพ่อไปก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะให้คนในบ้านไปเรียกแท็กซี่มาก็ได้แต่ยังไม่ทันได้เรียกรถมาให้ เพราะนายตัวร้ายที่หล่อนไม่พึงปรารถนาจะพบมาถึงเสียก่อนเขาเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มอันเลี่ยนที่กำมลาไม่ได้ชอบสักนิดพลเทพยกมือไหว้นายโกมลเพราะคุ้นเคยหน้ากันเพราะเข้ามาหากำมลาบ่อยหนเรียกว่าพาตัวเองมาให้พ่อของหล่อนได้เห็นหน้า แต่อย่าหมายเลยว่าการทำแบบนี้จะทำให้หล่อนประทับใจเขาหรือหากว่าพ่อจะชินหน้าเขาประทับใจเขาแต่ก็ไม่เกี่ยวกับหล่อนหัวใจหล่อนไม่มีใครบังคับได้ ผมไม่เห็นรถกบรถไปไหน ไม่รู้ หล่อนสะบัดเสียงตอบและแค่นี้คนเป็นพ่อก็รู้ว่าหล่อนอารมณ์ไม่ดีและคงไม่อยากเจอหน้าหมอนี่ด้วยแน่ๆ เขาบอกกับพลเทพว่า มาแต่เช้าเลย ผมจะมาคุยกับกบครับเมื่อคืนเรางอนกันนิดหน่อย ฉันไม่ได้งอนนายแต่ฉันโกรธนายแล้วเสนอหน้ามาทำไมไปให้พ้นหล่อนไม่อยากกินอาหารเช้าแล้วและเมื่อพลเทพเสนอตัวจะขับรถให้หล่อนไปมหาวิทยาลัย หล่อนก็ปฏิเสธหล่อนเรียกเด็กในบ้านไปตามรถมาให้หล่อนสักคัน ไปเรียกรถมารับฉัน แล้วหล่อนก็เดินออกไปรอแท็กซี่พลเทพยิ้มแห้งๆให้กับพ่อของหญิงสาวที่เขาพึงใจ เขายอมรับว่าชอบกำมลาแต่เขาก็ค่อนข้างจะเหวี่ยงเสน่ห์ไปรายรอบมีสาวๆติดใจเขากันมากและสาวๆพวกนั้นก็ล้วนแล้วแต่เอาใจเขากันมากมายด้วยแต่รสของการถูกเอาใจนั้นจืดชืดหากจะมาเปรียบเทียบกับคนที่เขาต้องส่งตามง้อตามเอาใจเมื่อคืนเขาคิดได้ตอนใกล้สว่างเต็มทีว่าเขาพูดจารุนแรงกับหล่อนไปเขาหลงตัวเองไปหน่อยว่าหล่อนงอนเขา กำมลาน่ะหรือจะมางอนเขาไปได้ เป็นไปไม่ได้ หล่อนอาจจะไม่พอใจเหตุการณ์ที่เขาซ่าในงานปาร์ตี้ หล่อนเป็นคนขี้หงุดหงิดและเอาแต่ใจตัว แต่เขาก็มีใจกับหล่อนมากมาย อีกทั้งยังอยากเอาชนะหล่อนด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อส่างเมาแล้วเขาจึงต้องเผ่นลิ้วมาหาหล่อน ไม่อาจจะทนอยู่เฉยๆได้ เขาจะทำแบบนั้นได้อย่างไร หล่อนอาจจะโกรธเขาจนไม่ยอมพูดด้วยอีก มีหลายคนที่หล่อนโกรธและหล่อนก็ไม่แยแส พลเทพไม่อยากจะเป็นเช่นนั้น เขาตอบคำถามนายโกมลว่าเมื่อคืนเขาพูดจาและทำตัวแบบไหน ผมว่ากบคงไม่พอใจและผมก็รู้สึกไม่ดีเลย นายโกมลได้แต่พยักหน้ารับแล้วไม่ได้เอ่ยอะไร เขารีบขอตัว ผมขอไปพูดจาปรับความเข้าใจกับกบก่อนนะครับ แต่สำหรับคนเป็นพ่อแล้วเขาคิดว่าไม่ว่าอย่างไรพลเทพก็ไม่น่าจะสอบผ่านสำหรับความสนใจของกำมลาแน่นอน พลเทพตามออกมาตอนกำมลารอรถแท็กซี่อยู่ กบเปลี่ยนใจหน่อยไหม หล่อนชายตามมามองแวบเดียวแล้วมองเมิน กบผมขอโทษเมื่อคืนผมเมา เมา ใช่ แล้วไง เมา แล้วผมก็ทำตัวงี่เง่า งี่เง่ามาก ให้อภัยได้ไหม ไม่ได้ โธ่กบ อย่ามาทำให้ฉันรำคาญได้ไหม ไปให้พ้นหน้าเถอะ ตอนนี้หล่อนยังมีอารมณ์ค้าง สิ่งที่มีมากมายรอบตัวไม่ว่าเงินหรือวัตถุ แต่ทำให้หล่อนยังรู้สึกว่าหล่อนขาด แต่บอกไม่ได้เท่านั้นว่าหล่อนขาดอะไรในชีวิต รถแท็กซี่มาแล้วหล่อนก้าวออกจากบ้านไปขึ้นแท็กซี่ที่แล่นเข้ามาจอดในเขตบ้าน ไม่ได้สนใจกับเพื่อนชายที่ทำท่าผิดหวังอย่างยิ่ง และเหมือนกำมลาเป็นของยากที่ท้าทายเขาเป็นอันมาก เขารีบไปขึ้นรถขับตามออกไป และเหมือนจะวิ่งคู่ไปกับแท็กซี่จนน่ารำคาญ กำมลามองเห็นและคนขับแท็กซี่ก็มองเห็น เขาอยากให้คนลงจากรถนี่มั้ง เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ หล่อนบอกหน้าตาเฉย ฉันจะให้เงินพี่ 5,000 เอาไหม เป็นค่าเสียเวลา หล่อนยกมือกอดอก ทำไง เบรกจอดให้หมอนั่นชนท้าย คนขับใจไม่ถึงเท่าหล่อน เป็น 7,000 เอ้า คนขับกำลังทบทวนดูว่าจะคุ้มกันไหมกับการเอารถเข้าไปซ่อมแล้วเสียรายได้ 8 เอ้า ราคาสูงขึ้นและหล่อนไม่เพียงแต่พูดเท่านั้น กำมลาเปิดกระเป๋าหยิบเงินสดส่งให้ หล่อนพกทั้งเงินสดและบัตรเครดิต เรื่องพกเงินสดนี้บิดาเป็นคนสอนหล่อนเอง บัตรไปบางที่มันใช้แก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ใช่ทุกที่มีเครื่องรูดบัตรไปหมด ถูกของนายโกมล และหล่อนก็เห็นด้วย เงินใบละพัน 8 ใบที่หล่อนหยิบออกมาอย่างไม่เสียดายแล้วส่งให้ เอาแน่นะ ทำให้เนียนเหมือนอุบัติเหตุหน่อยก็แล้วกัน ได้ครับผม เสียงคนขับรถเริงร่าและสักพักหนึ่งรถก็ถูกเบรกแล้วมีแรงกระแทกตามต่อท้าย กำมลายิ้มออกมาด้วยความสะใจหล่อนเปิดประตูรถและก้าวลงมาหลังจากนั้นพลเทพก็ก้าวลงมาจากรถของเขาด้วยสีหน้าอันบอกว่าโมโหขับรถภาษาอะไรวะ หล่อนลงมายืนกอดอกมองเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยแล้วเอ่ยเหมือนรำคาญนายขับรถแย่เองจอท้ายมาทำไมนายชนท้ายนายผิดนะรู้บ้างไหม พลเทพอ้าปากค้าง ยังไงเราเป็นพยานให้พี่คนขับแท็กซี่ได้เพราะนายตามรถเรามาติดๆและพยายามจะแซงปาดขึ้นมาขับรถไม่ดี หันไปทางคนขับพี่เรียกค่าเสียหายเลยชนท้ายอย่างนี้เอาซะให้เข็ด ก่อนหล่อนจะสะบัดหน้าหนีปล่อยให้ทั้งสองคนยืนทะเลาะกันโหวกเวกหล่อนได้แท็กซี่คันใหม่แล้วจากไปด้วยท่าทีอันสบายอกสบายใจมากกว่าเดิมมากนัก เขายังไม่ได้ออกจากบ้านเมื่อแม่แวะมาที่นี่เขาได้รู้ว่าแม่มาเพราะห่วงใยเขาแต่แม่รู้ได้อย่างไรว่าเขามีอาการไข้เขาพยายามซักจนแม่ยอมบอกไทยถอนใจออกมาทำไมพวกเขายุ่งกับผมกันนัก นิพายิ้มยิ้มเป็นไปได้จ้ะว่าเขารักไทยผมไม่อยากให้มารักเลยบอกตรงๆกลัวความรักของพวกเขา ไม่รักก็ห่วงได้ใช่ไหม ไม่อยากให้ห่วงอีกเหมือนกันครับ แต่ไทยต้องรู้ว่านั่นคือปู่กับย่าของไทยเอง ไม่มีเสียดีกว่า เขาบ่นอุบทีเดียวเพราะมีแล้วยุ่งดูสิครับทำให้แม่ต้องมาถึงที่นี่เขาจับมือหล่อนความรุ่มร้อนจากมือของเขายังส่งผ่านมาถึงไทยไม่สบายไปหาหมอหรือยังลูกเขายิ้มยิ้มกินยาลดไข้แล้ว ตอบไม่ตรงคำถามนะ ไม่เป็นไรครับไม่มากมาย เขากำลังเตรียมตัวจะออกจากบ้านไปมหาวิทยาลัยคิดว่าอาจจะต้องเข้าห้องสมุดเพราะรายงานยังไม่เรียบร้อยดีนักแม่ครับผมยังไหว แต่แม่เหมือนไม่ได้ดูแลไทยเลย เขามองแม่รู้ทันทีว่าหล่อนเจออะไรมาบ้างแม่ครับคำคนบางคนปล่อยผ่านไปดีกว่าไหมครับแม่ก็อยากทำแบบนั้นนะแต่ว่า หล่อนถอนใจออกมา ไม่เป็นไรครับเขายืนยันอีกครั้ง ผมดูแลตัวเองได้เราตกลงกันแล้วไงครับ น้ำเสียงของเขาอ่อนโยน แม่อยากจะไปสงบทางโน้นมันเป็นสิ่งที่แม่เลือก และผมก็สนับสนุนผมก็ดูแลตัวเองทางนี้ คนเราปวดหัวตัวร้อนมันเรื่องธรรมดาจริงไหมครับเขาหยุดมองท่าทีของหล่อนเห็นว่ามารดายังทำท่าเหมือนอึดอัดใจอยู่ก็เลยบอกว่า ปู่กับย่าคงพูดกับแม่มาอีกหลายเรื่องใช่ไหมครับ เรื่องงาน ผมนึกแล้วไทยมันหนักไปไหม ไม่เลยครับ แต่ว่าผมทำความขายหน้าให้กับพวกเขา แม่ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ผมเข้าใจแม่ครับแต่ผมจะไม่ฟังพวกเขา ปู่กับย่าไม่พอยังมีเขาอีกคน ใครกันจ๊ะเธอทำท่าฉงนคุณอารัน เขามาเกี่ยวอะไรด้วยเพราะเขาไปเจอผมเสิร์ฟอาหาร ตายจริงเขาหยามหมิ่นอะไรลูกหรือเปล่า ไทยหัวเราะ ตอนเจอผมเขามองผมด้วยห่างตาแล้วไม่พูดกับผมด้วยซ้ำแล้วไทยเป็นไงบ้าง ผมก็ยังเป็นผมร่าเริงสบายดี แม่ห่วงนะ ไม่เป็นไรครับ เขามีแต่คำนี้จริงๆและพยายามปลอบโยนให้มารดาสบายใจไปได้มากกว่านี้ เขาไม่อยากให้แม่กังวล แม่ครับสิ่งที่ปู่กับย่าหยิบยื่นให้ผมเพราะเขาห่วงตัวเอง รักตัวเองกลัวเสียหน้า ไม่เคยมีอะไรนอกจากความรักอันแท้จริงผมยืนยันกับพวกเขาไปแล้วว่าผมไม่ใช่พงษ์นเรนทร บทที่ 8 นิพาได้พยายามแล้วจะพาลูกชายไปหาหมอแต่ไทยก็เหมือนดื้อดึงเขายืนยันว่าอาการเป็นปกติแค่ไข้ธรรมดา เขาพยายามทำให้แม่เบาใจและไทยชวนแม่ออกจากบ้านไปพร้อมกัน เขาปิดประตูบ้านเอาไว้แวะส่งมารดาที่สถานปฏิบัติธรรมและยังได้พบกับหญิงสาววัย30กว่าใกล้จะ40ที่นุ่งขาวห่มขาวเป็นแม่ชีและถือศีลท่าทางเคร่งขรึมและสำรวมกระนั้นสิ่งที่ไทยมองเห็นและสบายใจคือความเยือกเย็นที่แผ่ออกมารอบตัวเธอเขาเข้าใจได้ว่าทำไมแม่ถึงชอบมาที่นี่แม่ได้พบความสงบร่มเย็นแล้วเขาเคยบอกตัวเองแล้วเช่นกันว่าเขาอยากให้แม่ได้อยู่ที่นี่ ทำในสิ่งที่แม่ชอบ ขอบรั้วกั้นไม่ได้สูงที่นี่ไม่ได้มีข้อกำหนดห่วงห้ามแม่ชีสุนิสาเอ่ยทักทายเขาด้วยอัธยาศัยอันดีเขายกมือไหว้เธอและตอบคำถามเธอ ไว้ว่างๆแวะมาบ้างนะ จะขอแรงช่วยในเรื่องเอกสารหนังสือ ครับรอให้เป็นช่วงสอบเสร็จ เอาไว้ว่างจริงๆแม่เธอบอกว่าเธอทำงานกลางคืนด้วย ครับผมเสิร์ฟอาหาร เขาบอกชื่อสถานที่ที่ตัวเองทำงาน ไม่มีวี่แววหรือร่องรอยของความอับอายในงานของตัวเองแม้แต่น้อยและเขาก็ได้รับการมองตอบด้วยแววตาอันชื่นชม และยังเอ่ยกับนิพาด้วยว่า น่าดีใจที่เธอมีลูกชายขยันและน่ารักมาก เด็กวัยเดียวกับเขาหลายคนยังไม่ได้ช่วยตัวเองในทางที่ถูก ไทยยิ้มอ่อนๆส่วนนิพานั้นยิ้มกว้างด้วยความปลื้มใจ ที่ลูกชายได้รับคำชมจากแม่ชีสุนิสาที่หล่อนเคารพนับถือในวัดปฏิบัติของเธอเป็นอันมากชีวิตบั้นปลายของหล่อนเหมือนจะฝากเอาไว้ที่นี่ แม้จะมีห่วงในตัวลูกชายคนเดียวแต่ไทยบอกหล่อนด้วยคำพูดและการกระทำเสมอว่า เขาสามารถดูแลตัวเองได้และไม่อยากให้หล่อนมาเป็นห่วงเขาอีกด้วย ดังนั้นหล่อนจึงอยู่ที่นี่และสามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ การจะทำเช่นนี้ได้ย่อมขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม การหลุดพ้น วันนี้หล่อนก็ได้กลับไปพูดกับไทยที่บ้าน ให้เขาได้เลือกหนทางที่อาจจะสบายขึ้นมาบ้างกับชีวิตของเขาเอง แต่ไทยปฏิเสธแล้วเช่นกัน ไทยไม่ปรารถนาตรงนั้นและหล่อนรู้ด้วยว่าบังคับเขาไม่ได้ ไทยลาทั้งแม่และแม่ชีสุนิสาไปแล้ว เขาจะไปเรียนหนังสือแต่ตอนเช้าก่อนจะมีคลาสเรียนนั้น เขาจะต้องเข้าห้องสมุดเพื่อทำรายงานต่อ ไทยขึ้นรถไฟฟ้า แล้วไปต่อรถโดยสารประจำทางอีกทอดหนึ่งก็ถึงมหาวิทยาลัย เช้านี้เขาเดินเข้าแคนทีนหรือโรงอาหารเพื่อจัดการกับปากท้องของตัวเองก่อน ชีวิตที่ดูแลแต่ตัวเองทำให้เขาเลือกเอาความเรียบง่าย กินง่ายๆไม่ยุ่งยากมากนัก ไม่ได้เลือกเสาะหาของแพงกิน อาหารในแคนทีนนั้นได้ชื่อว่าสะอาดและไม่แพง ราคา1จานต่ออิ่มท้องมื้อหนึ่ง ข้าวราดแกง2อย่างและน้ำเปล่าอีก1ขวด ไม่เอาน้ำแข็ง ไม่เกิน30บาท เขาอิ่มท้องไปจนเที่ยงนู่นทีเดียว มีบ้างบางวันที่เขาหุงข้าวใส่หม้อ ไว้อุ่น และทำกับข้าวง่ายๆ เช่นทอดไข่และผัดผัก แต่วันนี้เขายอมรับว่าตื่นสาย และหัวก็หนักอึ้ง จนไม่อยากทำอาหารให้ตัวเอง เอาท้องมาฝากไว้ที่นี่ ตอนกำลังจะอิ่มนั้นเสียงทักทายเขาก็ดังขึ้น ไทย เขาเงยหน้ามอง จำได้ว่าเป็นเพื่อนสาวต่างคณะ รู้จักกัน หล่อนเคยมีท่าทีบางประการที่ไทยพยายามไม่คิดเข้าข้างตัวเอง เขาปิดกั้นเอาไว้เสมอสำหรับเรื่องของความรักและหัวใจ หรือความละเอียดอ่อนอื่นๆ ที่อาจจะนำความยุ่งยากตามมา เขายังมีเป้าหมายอีกยาวไกล ความทะเยอทะยานมันมีอยู่ มันแอบเร้นอยู่ในอนูของลมหายใจและสายเลือดที่ตัวเองมี เพียงแต่เขาไม่เคยเอ่ยออกมาดังๆให้คนอื่นมาร่วมรับรู้ด้วยเท่านั้น เขาเก็บมันเอาไว้อย่างมิดชิด เขามีเป้าหมายและมีแรงใจ บวกกับแรงกาย เป็นตัวผลักดันเสมอ เพราะเขามีสิ่งนี้เขาเลยไม่คิดเรื่องหัวใจ เรื่องผู้หญิง แต่รับรู้ในท่าทีที่อีกฝ่ายมีให้ ไม่ตอบสนองก็เท่ากับไปไม่ถึงไหน เบญจวรรณเดินมาหยุดตรงหน้า หล่อนเอาสมุดและหนังสือมาวางบนโต๊ะ กินข้าวด้วยคนนะ เชิญครับ เดี๋ยวมาไปซื้อข้าวก่อน สักพักหนึ่งหล่อนก็กลับมาพร้อมกับจานข้าวและถ้วยน้ำ มีกลิ่นหอมของน้ำหอมฟุ้งมา หล่อนดูเปลี่ยนไปด้วยกลิ่นไอของคนมีเงิน น้ำหอม แต่งหน้างาม ไม่ใช่เครื่องสำอางราคาถูกแน่ๆ เขาไม่เข้าใจผู้หญิงกับชุดนักศึกษาที่แต่งหน้าหนา มีความจำเป็นอะไรตรงนั้นกันบ้างหนอ แต่ก็หาคำตอบไม่ได้ หล่อนมีสิ่งบอกราคาแพงไปทั้งตัว ได้ยินว่ามีคนเลี้ยงดูหล่อน แต่ไม่รู้ว่าใคร เขาไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ของเบญจวรรณกับอารันแต่ตอนนี้หล่อนรับรู้แล้วมีความประหลาดใจเกิดขึ้นเพราะไทยกับอารันแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน อารันเรียกไทยว่าเจ้าแกะดำผู้ต่ำต้อย หล่อนก็มองเห็นแต่หล่อนก็ชอบเขาประทับใจเขา มันเป็นความรู้สึกของหัวใจที่แตกต่างไปจากที่หล่อนมีกับอารัน ตรงนั้นหล่อนคิดว่าเพราะหล่อนตะเกียกตะกายเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ชีวิตในเมืองหลวงไม่ง่ายหากจะต้องการวัตถุปรนเปรอ ใหม่ๆเบญจวรรณก็ละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองกระทำแต่พอนานวันเข้าหล่อนก็ชินกับมัน และมองไม่เห็นว่าเป็นความผิดที่น่าละอายอีกต่อไป พอวันหนึ่งที่หล่อนทำงานหล่อนก็จะเลิกลาโดยหล่อนจะไม่ทันคิดถึงเงินเดือนเริ่มต้นอันน้อยนิด ที่สุดท้ายหล่อนก็จะพาตัวเองไปจากวงจรชีวิตแบบนี้ไม่ได้ มีเรียนกี่โมงล่ะ ก็ 11 โมงทำไมมาเช้า จะเข้าห้องสมุดทำรายงานน่ะ เหรอเดี๋ยวจะเข้าห้องสมุดอยู่เหมือนกัน เขาไม่ได้พูดอะไรด้วยอีกนอกจากเงียบ และเบญจวรรณก็พยายามจะชวนเขาคุยแต่ไทยก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่หล่อนเข้าใกล้ คือเขาพูดน้อยแทบจะไม่พูดเลย หน้านั้นนิ่งเฉยไร้รอยยิ้มแต่ไม่ดุกระด้างเว้นแต่ดูเคร่งขรึมชวนให้ลังเลใจว่าสมควรจะตอแยกับเขาอีกหรือไม่ ไทยเขาเงยหน้ามองเหมือนจะถามว่ามีเรื่องอะไรอยากจะพูดกับเขาอีก ปีนี้เราก็จะจบแล้วนะ เขาพยักหน้ารับ คิดหรือยังว่าจะทำงานอะไร ก็คิดนะ แล้วอยากทำงานอะไร จะสมัครเข้าพวกรัฐวิสาหกิจกับบริษัทบางแห่งก่อน ไม่คิดจะรับราชการใช่ไหม ไทยส่ายหน้า แล้วไทยมีเส้นสายฝากงานบ้างหรือเปล่า ไม่มี เหมือนกันเลยเบนก็ไม่มี แย่หน่อยนะเกิดเป็นคนจนๆนี่นะ แต่ไทยกลับส่ายหน้าเหมือนไม่เห็นด้วยพร้อมกับพิศวงในใจว่าหล่อนจนดังปากพูดแน่หรือดูจากภาพแวดล้อมโดยรวมของหล่อน ไทยไม่คิดว่าแย่หรอ แย่ยังไงล่ะก็ความจน ชินกับมันแล้วก็สบายดี จริงน่ะ จริงเขารับเสียงหนักคิดว่าเราไม่จนเสียอย่างก็อยู่ได้ แต่เบนคิดแบบนั้นไม่เป็น เขาไม่ออกความเห็นก็เรื่องของหล่อนมันเป็นโครงการอะไรของเขาที่ไหนกันเล่าพูดไปก็เสียเวลาเปล่าชีวิตตัวเองก็มีปัญหาให้แบกรับมากมายอยู่แล้วเขาไม่อยากเอาชีวิตคนอื่นมาคิดอีก เรามันคนไม่มีเส้นมีสายที่ไหนคงจะหางานลำบาก แต่ผมยังเชื่อว่าคนมีความสามารถอย่างหนึ่งกับไม่กลัวการทำงานหนักก็ไม่หมดโอกาสหรอกไทยคิดได้ก็ดีนะ เขาคลี่ยิ้มมุมปากเล็กน้อย บางทีเราก็ควรมองลงไปข้างล่างบ้างนะครับเบน เบญจวรรณพลันชะงัก ทำไมคะเพราะเวลาเราแหงนมองไปข้างบนไม่มีอะไรมากไปกว่าเราจะตอกย้ำบนปมด้อยของความไม่มี สิ่งที่เราไม่ได้อยากให้มันเป็นแต่เราต้องยอมรับมัน ลองดูคนอื่นที่เขาอยู่กันลำบากกว่าเรา แล้วเราจะพบว่าที่เรามีน่ะวิเศษสุดแล้ว หล่อนมองเขาอย่างแคลงใจ นึกเปรียบเทียบเขากับอารัน คนหนึ่งดูจะมั่งมีเสียจนล้นเหลือ อีกคนก็เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ไทยก็ยังไม่ได้มีท่าทีเดือดร้อนอะไรแม้แต่น้อย จะวันเกิดเบนแล้ว หล่อนบอกกล่าวเหมือนอยากจะเปลี่ยนเรื่อง จะจัดงาน ไหนว่าจน เขาท้วงหล่อนหัวเราะเบาๆ มีพี่ชายใจดีเขาอยากจัดให้ ทำไมล่ะ คนจนจัดงานวันเกิดไม่ได้หรือไง ไม่ได้ มันเปลือง แล้วไทยจะมางานไหม ต้องดูวันเวลาก่อน กลางคืนผมไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะติดงาน ได้ยินว่าไทยทำงานที่ไหนล่ะ หล่อนคิดว่าเขาคงไม่อยากจะตอบ แต่ไทยก็ตอบออกมา ผมไปทำงานเป็นบริกรร้านอาหารนะเบน กลางคืนนี่นะ ทำไมล่ะ ผมว่าไม่ต่างกันตรงไหนกับการไปเที่ยวกลางคืน แต่ผมไปทำงาน เงินเดือนดีไหม ก็ปานกลางนะ พออยู่ได้กับเงินทิป แปลว่าคนไปเที่ยวให้ทิปดี ก็ดีนะ ดีกว่าเงินเดือน และเจ้าของที่นั่นก็นิสัยดีน่ารัก ร้านก็ดี ตกแต่งทั้งจัดอาหารดีไปหมด พูดเหมือนชวนเชื่อแทนเจ้าของร้านเลย เบนอาจจะไม่เคยไป ไม่ค่อยได้ไปไหนเหมือนกัน หล่อนพูดเหมือนซื่อๆตรงไปตรงมา แต่จริงๆแล้วหล่อนได้ออกไปไหนยามค่ำคืนบ่อยๆ แต่เป็นไปในที่ที่อารันต้องการจะไป เขามักจะชอบพาหล่อนไปโชว์ตัวกับงานสังสรรค์ของผองเพื่อนเขา ปาร์ตี้ที่สนุกสุดเหวี่ยง แน่ละว่าหล่อนต้องเป็นเหมือนหุ่นที่อารันสั่งได้ตามที่เขาต้องการ ตั้งแต่การแต่งตัวจนถึงการวางตัว บางครั้งบางคราว ที่เขาอารมณ์เพี้ยนขนาดหนัก หล่อนก็ยังเคยถูกเขาสั่งให้ไปนอนกับเพื่อนของเขา ไม่รู้เหมือนกันว่าอารันคิดอะไรตรงนั้น หล่อนจะปฏิเสธเขาก็ไม่ได้ เบญจวรรณรู้ว่าเพราะเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อนจำต้องยึดเอาไว้ แต่หล่อนก็อายตรงนั้นจนไม่กล้าบอกใคร และกับไทย หล่อนอยากรักษาภาพสาวซื่อๆจากต่างจังหวัดเอาไว้ให้มากที่สุด หล่อนมีความต้องการจะเสนอตัวเองด้วยภาพสาวใสต่อเขา เท่านั้น ไม่ไปก็ดีแล้วละเบน ทำไม อาหารค่อนข้างแพง คนที่เขาไปกินกันน้อย เขากินอาหารที่จัดแต่งสวยๆมากกว่ากินปริมาณ ไทย เรียกเขาแล้วหยุดไป เขามองหน้าหล่อนเหมือนจะถามว่ามีอะไรหรือไม่ เรียกแล้วทำไมไม่พูด เบนไปจัดงานวันเกิดที่ร้านนั้นได้ไหม ได้สิทำไมจะไม่ได้ หากไม่กลัวค่าอาหารแพงๆนะ เคยอายไหม อายคน เผื่อมีคนรู้จักไปกินอาหาร อายทำไม ไม่อายเลยเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายกับการไปเสิร์ฟอาหาร แล้วไม่มีปมด้อยที่จะอายใคร หากเบญจะมองว่าผมจน ขนาดว่ามีผู้คนรู้ว่าผมไปทำงานที่นั่น และไม่อยากจะคบผม ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะทุกข์ร้อนอะไรด้วย คุณมั่นคงดีจัง เพราะผมถือว่าผมทำงานบริสุทธิ์ และผมบริการด้วยแรงกายแรงใจ หากจะอาย ผมคงจะอายด้วยการไปขายบริการทางเพศ เบญจวรรณหน้าซีดลง และเหมือนเขาจะรู้ตัวว่าพูดรุนแรงไปสักหน่อย เขาเลยเปลี่ยนเรื่อง ผมจะไปห้องสมุดแล้วนะ เขาเคยได้ยินเรื่องราวของเบญจวรรณมาบ้าง พวกสาวหน้าใสที่มีคนเลี้ยง ถามเขาว่าหล่อนผิดไหมก็ไม่ผิด แต่ถามเขาว่าเห็นด้วยไหม ไทยตอบได้ทันทีว่าเขาไม่เห็นด้วย พวกที่มีคนเลี้ยงนี้ไทยมองว่า เพราะตัวเองไม่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองมี จริงอยู่การเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน อาจจะมีค่าเล่าเรียนแพง แต่เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยของรัฐก็พอกัน พวกนี้มีพ่อแม่ส่งเสียหรือ หากขัดสนจริงๆ น่าจะหางานทำ เขามองเห็นว่ายังมีงานสำหรับนักศึกษาที่ฐานะไม่ได้ดี และอยากช่วยพ่อแม่ในเรื่องค่าเล่าเรียนอยู่มากเอาการ เว้นแต่ว่าจะยอมเอาแรงกายเข้าไปแลกหรือเปล่า และแรงกายในที่นี้ เขาไม่ได้หมายถึงแรงกายที่ต้องทำบนเตียงนอน หรือในห้องหับรับเฉพาะ เขาหมายถึงใช้แรงกายจริงๆ เบญจวรรณไม่กล้ามองหน้าเขาอีก หล่อนเดินตามเข้ามาห้องสมุดอย่างสงบ และตอนเข้ามาได้สักพัก เขาก็เห็นสาวน้อยหน้าใสคนหนึ่งเดินลิ่วมาหา หล่อนมองเขาก่อนจะหันไปทักทายเบญจวรรณ หวัดดีจะเบญ แล้วหันกลับมามองเขาอีกหน ทำท่าเหมือนรอให้เขาทัก แต่ไทยแกล้งทำเฉย กำมลาจำเขาได้ แต่ทำไมเขาเฉยเมยกับหล่อน ท่าทางยโสโอหัง หล่อนคิด แล้วหล่อนก็ขุ่นมัว ไง เขาทำหน้าเฉยๆ นี่ได้ยินฉันพูดด้วยไหม พูดกับผมเหรอ ใช่ เรียนที่นี่เหรอ เขาไม่ตอบ บอกเบญจวรรณไปว่า ผมไปทำงานก่อนนะ กำมลาดึงมือเพื่อนสาวแล้วเอ่ยถาม เขาเป็นใคร แฟนเธอหรือเปล่าฮือเบน